สวัสดีครับนักเรียนสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับวิธีการแก้สมการที่อยู่ในรูปของเศษส่วนของพหุนามนะครับอ่ะ ก่อนหน้านั้นเราเรียนไปแล้วนี่คือเอ่อคือในเรื่องของการคูณการหารพหุนาม แล้วก็การบวกการลบพหุนามใช่ไหมครับซึ่งมันจะมีลักษณะดำเนินการการคล้ายๆ กับการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะฮะอันนี้ก็อยากให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนดูนะว่ามันดำเนินการกันอย่างไรนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาในเรื่องของการแก้สมการนะครับถ้ามันเป็นสมการที่อยู่ในรูปของ เศษส่วนของพหุนามเนี่ยเราจะแก้สมการได้อย่างไรอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับเรามาทบทวนกันก่อน ทบทวนหลักการสำคัญที่จะใช้นะครับในการแก้สมการเศษส่วนพหุนามนะครับเอ่ออย่างแรกเลยนะครับก็คือ พหุนามที่อยู่ในรูปเศษส่วนตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ถูกต้องไหมครับเช่น อ่าเช่นสมมติว่าพหุนามอยู่ในรูป เศษหนึ่งส่วน x นะครับเศษหนึ่งส่วน x เราก็จะต้องมีโน้ตต่อท้ายว่าเมื่อ x ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับถูกไหมครับ ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์เพราะในทางคณิตศาสตร์เศษส่วนถ้าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์เราจะหาค่าไม่ได้นะครับหรือ x บวกหนึ่งนะครับส่วนด้วย นะครับ x บวกสองอย่างเงี้ยเป็นต้นนักเรียนจะเห็นว่าตัวส่วนคือ x บวกสองใช่ไหมครับดังนั้นถ้าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ก็คือ x ต้องห้ามเป็นอะไรครับ x ต้องไม่เท่ากับลบสองถูกไหมถ้า x เป็นลบสองปุ๊บตัวส่วนจะเป็นศูนย์ทันทีโอเคนะครับตรงนี้เป็นข้อควรระวังในเรื่องของการแก้สมการที่อยู่ในรูปเศษส่วนพหุนามนะครับที่ต้องนำมาใช้นะครับคือตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นะครับทบทวนเรื่องแรกนะครับทีนี้ไปทบทวนเรื่องที่สอง ไปทบทวนเรื่องที่สองนักเรียนถ้าเศษส่วนแล้วมันเท่ากับศูนย์อ่ะหมายความว่าอะไรถ้าเศษส่วนอย่างเช่น a ส่วน b สมมุตินะครับ a ส่วน b แล้วมันเท่ากับศูนย์แบบเนี้ย นะครับเราจะแปลความหมายตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ a ส่วน b แล้วมันเท่ากับศูนย์มันแปลความหมายได้อย่างเดียวนักเรียนคือคืออะไรคือตัว a ที่อยู่ตัวบนเนี่ยต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนึกออกไหม อ่ะ a ส่วน b คือการหารถูกไหมครับ a เป็นตัวตั้งแล้ว b เป็นตัวหารนะครับแล้วมันเท่ากับศูนย์แปลว่าการหารอะไรที่มันได้ศูนย์การหารอะไรที่มันได้ศูนย์แสดงว่าตัวตั้งตัวนี้ต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนึกออกไหมครับต้องเป็นศูนย์เท่านั้นโอเคไหมเพราะว่าคือเอ่อมันไม่มีกรณีแบบนี้นักเรียนมันไม่มี a ส่วนศูนย์แน่นอนเพราะว่าส่วนศูนย์มันหาค่าไม่ได้ถูกไหมกรณีที่เลยตัดทิ้งไปมันไม่ได้เท่ากับศูนย์นะมันไม่เท่ากับศูนย์มันก็เลยเหลือกรณีเดียวคือต้องเป็นศูนย์ส่วนอะไรก็ตามก็คือศูนย์ส่วน b ก็เลยต้องได้ศูนย์โอเคไหมดังนั้นนะครับเศษส่วนนะครับเศษส่วนถ้ามันหารแล้วมันได้ผลหารแล้วมันได้ศูนย์เศษส่วนแล้วมันเป็นศูนย์เนี่ยแสดงว่าให้สรุปเราเราสรุปสามารถสรุปได้เลยนะว่าตัวบนเป็นศูนย์ อ่ะพอจะเข้าใจไหมเช่นอ่ะลองไปดูอีกสักอันนึงนะครับเช่นสมมุติว่า x อ่าลบสองส่วน x ลบสามสมมุตินะครับ x ลบสองส่วน x ลบสามอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่ามันเท่ากับศูนย์อ่ะเราสรุปอะไรกับมันได้บ้างแล้วมันเท่ากับศูนย์เราสรุปอะไรกับมันได้แสดงว่าตัวบนเป็นศูนย์นักเรียนมันจะหารด้วยอะไรก็ตามมันได้ศูนย์ไงใช่ไหมตัวบนเป็นศูนย์แสดงว่ามันจะหารอะไรก็ตามแล้วมันได้ศูนย์นั่นคือสิ่งที่เราสรุปได้ตรงนี้นะตัวบนตัวบนคืออะไรคือ x ลบสองเป็นศูนย์นั่นเองแล้วเราไม่สนใจตัวล่างเลยเห็นไหมเราไม่สนใจตัวล่างตัวนี้เลยที่ครูปัดสีเหลืองไม่สนใจเลยเราสนใจแค่ x ลบสองเป็นศูนย์นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าอ่านั่นแสดงว่า x เป็นสอง โอเคอ่าอันนี้เป็นการทบทวนนะครับทบทวนสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งเศษส่วนตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์อ่าอันนี้หลักการสำคัญนะครับตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์เรื่องที่สองถ้าเศษส่วนแล้วมันเท่ากับศูนย์ถ้าเศษส่วนแล้วมันเท่ากับศูนย์เราไม่ต้องไปสนใจตัวล่างเลยฉะนั้นแสดงว่าตัวบนเศษส่วนตัวบนต้องเป็นศูนย์โอเคนะครับอ่ะทีนี้มาดู การแก้สมการเศษส่วนพหุนามก่อนอื่นไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับจงหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ x คูณ x บวกหนึ่งนะครับส่วนด้วย x ลบหนึ่งคูณ x ลบสามเท่ากับสองส่วนด้วย x ลบหนึ่งคูณ x ลบสามโอเค ซึ่งโจทย์ข้อนี้อยู่ในรูปของเศษส่วนพหุนามนะครับนักเรียนมาดูวิธีการแก้สมการพวกนี้กันครับนักเรียนครับก่อนที่เราจะเริ่มแก้สมการเนี่ยให้นักเรียนไปเล็งที่ตัวส่วนก่อน ข้อควรระวังของมันนะครับข้อควรระวังของตัวส่วนก็คือตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ถูกไหมในเรื่องของเศษส่วนตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นะครับตัวส่วนตอนนี้มีอะไร x ลบหนึ่ง x ลบสามอันนี้ก็ x ลบหนึ่ง x ลบสามเหมือนกันใช่ไหมแสดงว่าตัวส่วนมีแค่ x ลบหนึ่งกับ x ลบสามใช่ไหมครับดังนั้นแสดงว่า x ห้ามเป็นอะไรครับวงเล็บแรกอ่ะ เนี่ย นะครับวงเล็บวงเล็บแรกแสดงว่า x ต้องไม่ใช่หนึ่งถูกไหมครับ x ต้องไม่ใช่หนึ่งส่วนวงเล็บนี้ก็คือ x ต้องไม่ใช่อะไรครับ x ต้องไม่ใช่สามเพราะว่าห้ามตัวส่วนเป็นศูนย์ใช่ไหมครับอ่าเรามาโน้ตตรงนี้ไว้นะครับนั่นคือ โน้ตไว้ขอใช้ปากกาสีแดงแล้วกันนะเมื่อนะครับ เมื่อ x ไม่เท่ากับหนึ่งนะครับและ x ไม่เท่ากับสามโอเคโน้ตไว้เราโน้ตไว้ทำไมนักเรียนเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะถ้าเราแก้สมการไปเรื่อยๆและเราได้คำตอบว่า x มันเป็นหนึ่งกับเป็นสามด้วยคำตอบสองอันนี้เราจะไม่เอาใช่ไหมครับเพราะคำตอบสองอันเนี้ยมันจะทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์อ่ะอันนี้คือเหตุผลที่เราต้องโน้ตไว้ก่อนโอเคนะแต่ถ้าแก้สมการไปสุดท้ายแล้วมันไม่ได้สองคำตอบนี้ก็ไม่เป็นไรโอเคนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยนะครับทำยังไงการแก้สมการที่อยู่ในรูปเศษส่วนพหุนามก่อนอื่นนะครับคิดอะไรไม่ก็คิดอะไรไม่ออกนักเรียนทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้มันเป็นศูนย์นะครับในกรณีนี้ครูจะทำฝั่งขวาเป็นศูนย์นะครับโดยย้ายข้างมานะ ย้ายข้างมาเราได้อะไรอันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ x คูณ x บวกหนึ่งนะครับส่วนด้วยนะครับ x ลบหนึ่งคูณ x ลบสามนะครับย้ายฝั่งขวายกมาทั้งก้อนเลยนักเรียนมองมันเป็นเศษส่วนก้อนหนึ่ง นะครับ มองมันเป็นเศษส่วนหนึ่งก้อนย้ายมาก็เหมือนเราย้ายเศษส่วนตัวเลขตัวเดียวเหมือนเราย้ายมาจากบวกมันก็มาเป็นลบนักเรียนก็แค่นั้นเองมันก็ได้เป็นอะไรมันก็ได้เป็นลบของสองส่วน x ลบหนึ่งนะครับคูณกับ x ลบสามโอเคนะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นยังไงครับซึ่งเท่ากับศูนย์ย้ายมาหมดแล้วไงฝั่งขวาก็ไม่เหลืออะไรละเท่ากับศูนย์ละโอเคทีนี้มันก็เข้ามาสู่กระบวนการบวกลบเศษส่วนพหุนามและที่เราเรียนไปแล้วจำไม่จำได้ไหมครับการบวกลบเศษส่วนพหุนามให้เราดูที่ตัวส่วนถูกไหมเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนอันดับแรกซึ่งตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับอ่าตัวส่วนเท่ากันแล้วหน้าตาเหมือนกันเลยเห็นไหมถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วแบบนี้ทำยังไงก็ยุบเป็นตัวส่วนเดียวกันได้เลยนักเรียนนั่นคือตัวส่วนเป็น x ลบหนึ่ง คูณ x ลบสามอ่ะครูเขียนตัวส่วนไว้รอนะเพราะครูรู้ว่าตัวส่วนมันเท่ากันนะครับตัวส่วนมันเท่ากันครูก็เลยยุบเป็นตัวเดียวกันเลยโอเคนะครับทีนี้เราก็ไปดูตัวเศษแล้วตัวเศษได้อะไร ถ้าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วใช่ไหมครับตัวเศษก็นำมาลบกันได้เลยนะครับนั่นคือ x คูณ x บวกหนึ่ง ลบกับสองนั่นเองแล้วก็เป็นไงครับเท่ากับศูนย์โอเคนะอ่ะต่อไปเราก็ค่อยๆแก้สมการไปปกตินะครับอ่ะครูทำอะไรได้บ้างกับตรงนี้ <coughs> โอเคครูเอา x นะครับคูณเข้าไปในวงเล็บเพื่อดำเนินการจัดรูปมันก่อนนะครับ x คูณเข้าไปในวงเล็บได้อะไรครับสิ่งที่ได้ก็จะเป็น x ยกกำลังสองบวก x แล้วก็ลบสองใช่ไหมครับถ้า x คูณเข้าไปในวงเล็บเนาะ ข้างล่างได้อะไรครับข้างล่างก็จะเป็นอ่าข้างล่างก็จะเป็นนะครับ x ลบหนึ่งคูณ x ลบสามโอเคนะแล้วก็เท่ากับศูนย์ <coughs> อ่ะขออภัยเท่ากับศูนย์อ่ะทำอะไรกับมันได้อีกนะครับอ่านักเรียนจำได้ไหมที่ ที่ครูบอกว่าในตอนต้นนะถ้ามันอยู่ในรูปเศษส่วนใช่ไหมครับถ้ามันอยู่ในรูปเศษส่วนแล้วมันเท่ากับศูนย์ ถ้ามันอยู่ในรูปเศษส่วนแล้วมันเท่ากับศูนย์นะครับแสดงว่าเราไม่ต้องไปสนใจตัวส่วนเลยแสดงว่าตัวเศษมันเป็นศูนย์ถูกไหม แสดงว่าตัวเศษมันเป็นศูนย์นะนั่นคือนั่นคืออะไร นั่นคือตัวเศษก็คือ x ยกกำลังสองบวก x ลบสองเนี่ยเป็นศูนย์ ไม่ต้องไปสนใจตัวส่วนเลยเห็นไหมครับอ่าทีนี้มันก็กลายเป็นสมการดีกรีสองตัวแปรเดียวละทำยังไงการแก้สมการดีกรีสองตัวแปรเดียวโอเคเดี๋ยวครูขอมาทำฝั่งนี้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวครูขอย้ายมาทำฝั่งนี้นะครับปึ๊บ ก็แก้สมการดีกรีสองตัวแปรเดียวก็ แยกตัวประกอบใช่ไหมครับจาก x กำลังสองบวก x ลบสองเท่ากับศูนย์แยกตัวประกอบได้เป็น x บวก สองคูณกับ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์โอเคนะแล้วไงทีนี้ถ้าเราแยกตัวประกอบแบบนี้ได้แล้วนั่นแสดงว่าอะไรครับ นั่นแสดงว่า x เท่ากับสองอ่า x เท่ากับลบสองนะวงเล็บแรก x เท่ากับลบสองหรือ อีกวงเล็บหนึ่งหรือ x เท่ากับหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมครับมีสองคำตอบ x เท่ากับลบสองหรือ x เท่ากับลบหนึ่งแต่นักเรียนอย่าลืมสีแดงที่เราโน้ตไว้ด้านบนเห็นไหม x เป็นหนึ่งได้ไหมครับ x ต้องไม่เท่ากับหนึ่งดังนั้นคำตอบตัวนี้เราจะไม่เอานะครับคำตอบตัวนี้เราจะไม่เอานะครับ แต่ x นะครับต้องไม่ใช่หนึ่งและ x ต้องไม่ใช่สามถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับเซตคำตอบ ของสมการ คือคืออะไรครับเหลือตัวเดียวละใช่ไหมเหลือตัวเดียวละเหลือตัวนี้ตัวเดียว เหลือตัว นี้ตัวเดียวถูกไหมครับดังนั้นเซตคำตอบของสมการคือเซตของลบสองนั่นเองโอเคนะครับ อ่าอันนี้เป็นการแก้สมการนะครับที่อยู่ในรูปเศษส่วนของพหุนามตัวอย่างแรกนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะครับโจทย์บอกว่าตัวอย่างที่สองโจทย์บอกว่าหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งลบหนึ่งส่วน x บวกสอง เท่ากับหนึ่งส่วน x บวกสามลบหนึ่งส่วน x บวกสี่โอเควิธีทำมาเลยวิธีทำก่อนอื่นก็ลอกโจทย์มาเลยนักเรียนแล้วก็อะไรนะอันดับแรกอย่าลืมเนาะเล็งตัวส่วนไว้ก่อนใช่ไหมเล็งตัวส่วนไว้ก่อนตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นั่นคือก้อนนี้เป็นยังไง x ห้ามเป็นอะไรครับ อ่าเมื่ออันแรกเลยนะครับ x ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งถูกไหมอันนี้ล่ะ x ต้องไม่เท่ากับลบสองถูกไหมครับ อันนี้ล่ะ อ่า x ต้องไม่เท่ากับลบสามและอันสุดท้าย คือตัวนี้อะไรครับ x ต้องไม่เท่ากับลบสี่โอเคนะ ถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้เราโน้ตไว้ก่อนเลยว่าถ้าได้คำตอบแล้ว x ต้องไม่อยู่ในสี่ค่านี้นะต้องไม่อยู่ในสีแดงนี้นะถูกไหมครับ x ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งต้องไม่เท่ากับลบสองต้องไม่เท่ากับลบสามและต้องไม่เท่ากับลบสี่โอเคอ่านโน้ตไว้แล้วกลับมาดูสมการของเราทำไงดี กลับมาดูสมการของเราอ่าขั้นแรกนะครับขั้นแรกนักเรียนจะใช้การย้ายข้างมาอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยก็ได้นะย้ายข้างมาอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยหรือดำเนินการกันก่อนคนละฝั่งก็ได้แต่อย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วเราต้องให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ถูกไหมครับโอเคนะอ่ะทีนี้ก่อนอื่นปุ๊บครูดำเนินการก่อนเลยนะครับครูดำเนินการก่อนเลยโดยที่มาดูฝั่งขวาหนึ่งส่วน นะครับฝั่งขวาตรงนี้นะหนึ่งส่วน อ่าหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ลบกับหนึ่งส่วน x บวกสองอ่ะตัวส่วนไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมตัวส่วนไม่เหมือนกันเราทำยังไงแบบนี้นะครับเราก็จับตัวส่วนคูณกันเลยถูกไหมครับจับตัวส่วนคูณกันได้เป็น x บวกหนึ่งคูณ x บวกสองโอเค แล้วตัวเศษเราทำยังไงลืมหรือยัง ตัวเศษเราก็ไขว้ขึ้นไปใช่ไหมครับเราก็ไขว้ตัวนี้ขึ้นมาคูณถูกไหมครับแล้วเราก็ไขว้ตัวนี้ขึ้นมาคูณใช่ไหมครับอ่าดังนั้นเราได้อะไร เราก็จะได้นะครับไขว้อ่าไขว้ x บวกสองขึ้นมาคูณอันแรกก็จะได้เป็น x บวกสองนะครับแล้วก็อย่าลืมลบกับไขว้ x บวกหนึ่งขึ้นไปคูณก็คือ x บวกหนึ่งนักเรียนสังเกตนะครูใส่วงเล็บให้มันก่อนเพราะเวลาเราไขว้ขึ้นไปคูณเรายกยกไปทั้งก้อนนึกออกไหมเนี่ยเรายก x บวกสองไปทั้งก้อนน่ะใส่วงเล็บให้มันก่อนแล้วเรายก x บวกหนึ่งขึ้นไปคูณทั้งก้อนนั้นใส่วงเล็บไว้ให้มันก่อนนักเรียนอย่าเพิ่งไปเปิดวงเล็บนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมยังเปิดวงเล็บไม่ได้เพราะมันมีเครื่องหมายลบอยู่เห็นไหมโอเคนะครับ อ่ะต่อไปมาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ก็ตัวส่วนเห็นไหม x บวกสาม x บวกสี่ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมก็ทำได้ลักษณะเดียวกันนะครับเขียนตัวส่วนคูณกันได้เลยนะ x บวกสามคูณ x บวกสี่โอเคนะอันนี้เป็นตัวส่วนเนาะแล้วจากนั้นก็ไขว้ขึ้นไปคูณใช่ไหมครับอ่าขึ้นมาคูณฝั่งนี้ได้เป็นอะไร x บวกสี่นะครับขึ้นไปคูณฝั่งนู้นได้ลบอ่า x บวกสามโอเคนะได้แบบนี้นะครับอ่ะ คิดเลขก่อนนะครับคิดเลขก่อนโอเคนักเรียนดูด้านบน อ่าด้านบนตัวเนี้ยเราจะมามาดำเนินการทีละส่วนละด้านบน x บวกสองลบ x บวกหนึ่งมันลบกันใช่ไหมเปิดวงเล็บลบกันได้เลยแต่นักเรียนอย่าลืมว่าวงเล็บหลังนะ การที่มันมีลบอยู่หน้าวงเล็บเวลาเปิดวงเล็บลบมันจะไปหา x เป็นลบ x นะครับลบมันจะไปหา x เป็นลบ x อ่ะขออภัยจอมันเลื่อน แล้วก็อะไรอีกลบมันจะไปหาหนึ่งเป็นลบหนึ่ง โอเคนะดังนั้นถ้าเราเปิดวงเล็บสิ่งที่เราได้มันจะเป็นแบบนี้นักเรียนมันจะเป็น x บวกสองลบ x ลบหนึ่งมันจะได้แบบนี้โอเคไหม ส่วนตัวตัวส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิม นะครับตัวส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมก็คือได้อะไรได้ x บวกหนึ่งคูณ x บวกสองนะครับโอเค ได้มาแบบนี้ปื๊ดอ่ะต่อไปทำไปทีละส่วนช้าๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันถ้าเปิดวงเล็บได้อะไรครับ x บวกสี่อ่ะเปิดวงเล็บลบกระจายเข้าไปได้เป็นลบ x ลบสามโอเคนะส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย x บวกสามนะครับคูณกับ x บวกสี่โอเค อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะแค่เปิดวงเล็บเฉยๆเนาะแต่มันก็มีข้อควรระวังนิดนึงคือถ้าลบมันอยู่หน้าวงเล็บอะเวลาเปิดวงเล็บต้องกระจายลบเข้าไปด้วยนะครับตามสมบัติการแจกแจงอ่ะต่อไปที่เหลือก็มาดำเนินการกันปกติครับนักเรียน อะไรบวกลบกันได้ก็บวกลบกันไปอย่างตัวนี้ x ลบกับ x เป็นศูนย์เหลืออะไรเหลือสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งได้อะไรครับสองลบหนึ่งได้หนึ่งเนาะดังนั้นตัวนี้จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งคูณกับ x บวกสองโอเคนะฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้มีอะไรลบกันได้ไหม อ่าเหมือนกัน x ลบ x หายไปแล้วก็สามลบสี่ สามลบสี่ได้อะไรครับสามลบสี่ก็ได้หนึ่งเนาะสามลบสี่ก็ได้หนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน x บวกสามนะครับคูณ x บวกสี่โอเคอ่าอย่าลืมเครื่องหมายเศษส่วน อ่ะโอเคแล้วไงต่อทีนี้ อ่ะมันเล็กลงแล้วนักเรียนจากนั้นปุ๊บทำอะไรดีครูย้ายฝั่งขวามาอยู่ด้วยกันกับฝั่งซ้ายซะเพื่อให้ฝั่งขวาเป็นศูนย์อ่ะสิ่งที่ได้ก็จะได้อะไรครับได้หนึ่งส่วน x บวกหนึ่งคูณ x บวกสองนะครับตัวนี้ก้อนหนึ่ง อ่า แล้วก็ย้ายฝั่งขวามาย้ายมันอยู่ฝั่งขวาเป็นบวกใช่ไหมย้ายมาก็เป็นลบหนึ่งส่วน x บวกสามนะครับคูณ x บวกสี่โอเคย้ายมาแล้วนะก้อนนี้ แล้วเป็นไงย้ายมาฝั่งขวาเหลืออะไรไหมไม่เหลือก็เป็นศูนย์โอเคนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายมันก็กลายเป็นบวกลบเศษส่วนอีกแล้วนักเรียนกลายเป็นบวกลบเศษส่วนอีกแล้วแล้วเป็นไงตัวส่วนเหมือนกันไหมครับ ตัวส่วนไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมก็ใช้หลักการเดิมอีกนักเรียนก็คือจับตัวส่วนมาคูณกันเลยอ่าครูครูเอาตัวส่วนมาชนกันเลยนะมันมีตั้งสี่วงเล็บก็ชนกันไปเลยนักเรียน x บวกหนึ่ง คูณ x บวกสองเนาะแล้วก็ x บวกสามคูณ x บวกสี่โอเค นะครับขอเลื่อนจอปึ๊บ อันนี้เป็นตัวส่วนนะ เห็นชัดไหม x บวกหนึ่งนะครับ x บวกหนึ่ง อ่ะคูณ x บวกสองคูณ x บวกสามคูณ x บวกสี่โอเคแล้วทั้งหมดนี้ เป็นตัวส่วนใช่ไหมครับ ข้างบน ทำไงถ้าเราเอาตัวส่วนแบบนี้คูณกันนะครับเราก็ต้องไขว้ใช่ไหมครับเราก็ต้องอ่าไขว้ตัวนี้ใช่ไหมครับขึ้นมาคูณตรงนี้ถูกไหมครับแล้วเราก็ต้องไขว้ตัวนี้ใช่ไหมครับขึ้นไปคูณข้างหลังตัวนี้โอเคนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะดังนั้นพอไขว้ขึ้นมาคูณได้อะไรไขว้ขึ้นมาคูณปุ๊บไขว้จากล่างขวาขึ้นมาบนซ้ายก่อนจากล่างขวาขึ้นมาบนซ้ายก็จะได้เป็น x บวกสาม x บวกสี่นะมันมาคูณกับหนึ่งอ่ะมันก็ได้เท่าเดิมนะแล้วก็ลบกับอ่าไขว้จากล่างซ้ายขึ้นไปคูณละบนขวาไขว้จากล่างซ้ายขึ้นไปคูณบนขวาได้อะไรครับได้ x บวกหนึ่งคูณ x บวกสองแล้วอย่าลืมว่าเป็นไงเท่ากับศูนย์โอเคเท่ากับศูนย์แล้วไงต่อทีนี้ อ่าแล้วไงต่อล่ะ จัดรูปข้างบนนะครับจัดรูปข้างบนอ่ะมาต่อนะข้อข้อนี้เหมือนจะค่อนข้างยาวนิดนึงเลย จัดรูปข้างบนมันคูณกันอยู่นักเรียนเห็นไหมสองวงเล็บนี้คูณกันอยู่แล้วก็สองวงเล็บนี้คูณกันอยู่เวลาคูณกันแบบนี้เราทำยังไงนักเรียนเวลาคูณกันเราต้องใช้สมบัติการแจกแจงเนาะนะครับเวลาคูณกันเราต้องใช้สมบัติการแจกแจงโดยคูณให้พบกันหมดนะครับเหมือนนักเรียนแข่งกีฬาแบบพบกันหมดนะครับนั่นคือ x ไปเจอ x นะครับ x ไปเจอสี่นะครับแล้วก็สามมาเจอ x ตัวนี้แล้วก็สามไปเจอสี่เนี่ยแบบนี้ถึงเรียกว่าพบกันหมดนะโอเคนะอันนี้เหมือนกันนักเรียน x ไปเจอ x x ไปเจอสองนะครับแล้วก็หนึ่งไปเจอ x แล้วก็หนึ่งไปเจอสองโอเคนะไล่ไล่ไปทีละตัวทีละชุดจะได้ไม่งงเนาะโอเค อ่ะเรามาเริ่มเลยคูณปุ๊บ x ไปเจอ x ได้อะไรได้ x กำลังสอง x ไปเจอสี่ได้บวก สี่ x คูณกันเนาะสามไปเจอ x ได้บวก สาม x นะครับสามไปเจอสี่ได้สิบสองบวกสิบสองโอเคนะครับอันนี้วงเล็บแรกนะใส่วงเล็บให้มันด้วยนะครับอย่าลืมอ่ะครูย้ายมาตรงนี้เดี๋ยวที่ไม่พอเขียนต่อไปวงเล็บหลังอย่าลืมนะมีเครื่องหมายลบตรงนี้วงเล็บหลังอ่ะใส่วงเล็บให้มันก่อนเล็บหลัง x ไปเจอ x เป็น x กำลังสองนะครับบวก x ไปเจอสองเป็น สอง x นะครับหนึ่งไปเจอ x เป็นบวก x แล้วก็หนึ่งไปเจอสองเป็น บวกสองโอเคได้แบบนี้นะครับแล้วทั้งหมดอย่าลืมส่วนด้วยอะไรครับ ตัวส่วนยังเป็นตัวเดียวกันอยู่เนาะทั้งหมดส่วนด้วยนะครับ x บวกหนึ่ง x บวกสอง x บวกสาม x บวกสี่โอเค แล้วก็อย่าลืมว่าเท่ากับศูนย์โอเคนะครับไงต่อทีนี้ ตอนนี้เรายังยุ่งอยู่กับตัวเศษข้างบนอยู่เลยเนาะข้างล่างเรายังไม่ไปสนใจนี่ตัวเศษข้างบนเป็นไงสองวงเล็บมันลบกันใช่ไหมสองวงเล็บมันลบกันนักเรียนอย่าลืมลบตัวนี้มันอยู่หน้าวงเล็บมันต้องกระจายเข้าไปเนาะกระจายเข้าไปเป็นลบตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวอย่าลืมอ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมีตัวที่บวกลบกันได้อยู่อ่ามันมีตัวที่บวกลบกันได้อยู่เป็นอะไรครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นวงเล็บล่างวงเล็บหน้าเนาะเนี่ยตัวนี้ที่บวกลบกันได้ สี่ x บวก สาม x เป็น เจ็ด x เนาะ สอง x บวก x เป็น สาม x อ่าดังนั้นเราจะได้รูปแบบใหม่เป็นอ่า x กำลังสองบวก เจ็ด x บวก สิบสองนะครับอ่าวงเล็บแรกนะลบกับวงเล็บหลัง x กำลังสองบวก สาม x แล้วก็บวกสองนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าตัวส่วนเท่ากับเท่าไหร่ ตัวส่วนก็คือ x บวกหนึ่งนะครับ x บวกสองนะครับ x บวกสามแล้วก็ x บวกสี่แล้วก็อย่าลืมว่าเท่ากับศูนย์โอเคนะอ่ะทีนี้เรามาดูข้างบนบ้างข้างบนนักเรียนอ่ะเราจะคิดแบบรวดเร็วเลยนะข้างบนถ้าเปิดวงเล็บปุ๊บลบมันจะกระจายเข้าไปในวงเล็บหลังเนาะทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้ x กำลังสองมาลบกับ x กำลังสองเห็นไหม x กำลังสองลบกับ x กำลังสอง เจ็ด x ลบกับ สาม x เหลืออะไรเหลือ สี่ x โน้ตไว้ก่อน แล้วก็สิบสองมาลบกับสองเหลืออะไรครับเหลือบวกสิบโอเคไหมดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ สี่ x บวกสิบนะครับโอเคมาเริ่มต่อเลยดังนั้นนะครับแสดงว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือข้างบนเป็น สี่ x บวกสิบนะครับข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างยังยาวๆอยู่เดิมเลย x บวกหนึ่ง x บวกสอง อ่า x บวกสามแล้วก็ x บวกสี่โอเคเท่ากับศูนย์อ่า เออ ได้แล้วโอเคนะครับ อ่าต่อไงต่อทีนี้ <coughs> เอ่อ ปึ๊บอ่ะนักเรียนมันกลายเป็นก้อนเศษส่วนก้อนเดียวละมันกลายเป็นก้อนเศษส่วนก้อนเดียวแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรแยกตัวประกอบกันต่อละเห็นไหม สี่ x ลบสิบเอ่อ สี่ x บวกสิบโอเค แสดงว่าแหมเศษส่วนแล้วมันเท่ากับศูนย์อ่าเศษส่วนแล้วมันเท่ากับศูนย์แสดงว่าตัวเศษต้องเป็นศูนย์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเศษก็คือ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบ ต้องเป็นไงครับต้องเท่ากับศูนย์อ่า สี่ เอ็กซ์ บวก สิบ ต้องเท่ากับศูนย์ก็แก้สมการปกติย้ายข้างนะครับนั่นคือย้ายสิบไปก็เป็นลบสิบเนาะแล้วก็ย้ายสี่ไปหารโอเคนะย้ายสิบไปเป็นลบสิบนั่นคือได้ x เท่ากับลบสิบส่วนสี่โอเคนะครับ ลบสิบส่วนสี่ตัดทอนได้ไหม นั่นคือได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับอ่าลบห้าส่วนสองนั่นเอง โอเคได้ x ตัวเดียวเท่ากับลบห้าส่วนสองทีนี้อย่าลืมย้อนกลับไปเช็คนะครับ x มันเข้าข่ายในสีแดงที่เราโน้ตไว้ไหม นะครับ สีแดงตัวนี้ที่เราโน้ตไว้ x มันอยู่ในนี้ไหมสี่ตัวนี้ไม่อยู่ใช่ไหมแสดงว่าเออ อ่าพอ x ไม่อยู่ในสี่ตัวนี้ x ตัวนั้นที่เราหาได้ก็ตอบได้นะนะครับมันก็ตอบได้เลยเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหาได้คือลบห้าส่วนสองนะครับก็ตอบได้เลยครับดังนั้น เซต คำตอบนะครับ ของ สมการคือคืออะไรครับเซตของลบ ห้าส่วนสองนั่นเองโอเคอ่าหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเรื่องของอ่าการแก้สมการที่อยู่ในรูปเศษส่วนพหุนามนะครับนักเรียนถ้าไม่เข้าใจนักเรียนคลิปมันย้อนได้นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูตรงไหนก็หยุดคลิปไว้ก็ค่อยๆคิดตามกันได้ครับนักเรียนสะดวกกว่ากันเยอะที่ครูสอนในห้องแล้วก็หยุดครูไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวการบ้านก็คงจะมอบให้ใน Classroom เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ